ขอให้โชคใหญ่เข้า โชคใหญ่มหาศาล เจ้ามีกิจการงานอย่าต่ำลงให้สูงลิ่ว ให้เป็นทิวเป็นขั้น อย่ามีวันได้ต้อยต่ำ เจ้ามีการมีงานทำ ให้ได้ยศเลื่อนชั้นทวีขึ้นอยู่บ่เซา โชคใหญ่เข้าให้มีแต่ความสุข อันตรายภัยทุกข์อย่าเบียดเบียนตนเจ้า ขอให้เงินคำเข้า ไหลมาโฮมคือน้ำแก่ง ให้ได้นั่งนับแต่แบงก์ แลงเช้านับบ่ไหว กินบ่บก จกบ่ลง อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเขินว่าง สรรพกำลังสมบูรณ์ดีกว่าเก่า โอมอุอะ มุมะมุนมา เงินคำแก้ว อย่าได้ขาดเขินถง ให้ฮงฮงใสดังคำในเบ้า ให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึง โรคอย่ามี ผีอย่าพาน มารอย่าเห็น เวรอย่าเกาะ เคราะห์อย่าใกล้ ให้ไกลข้างห่างเหิน ยามเจ้าลุกย่างเยิน ยามเจ้าเดินดุงดัน ยามเจ้าผันเผนผายไปทิศทางใด สวัสดีมีชัย หมู่ภัยมารอย่าขวางกั้น อายุยืนยาวมั่น พันปีอย่าได้ลา มีเดชาเกียรติก้องให้คนย่องกล่าวขาน มีแต่หัวยำยำ นามยศปรากฏไกล สุขสดใสบ่มีเหงากว่าคนทั้งค่าย พ้อแต่ดีบ่มีฮ้าย มาทำลายให้หมางมุ่น ความเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอย่าสิมีทอกิน ให้หายสิ้นทุกท่านเด้อ มื้อนี้ก็นำบรรยากาศความสวยงามของเกาะนาค เมืองบาดาล แห่งวัดไตรสามัคคี บ้านป่าเดิดน้อย ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ มาฝากท่านผู้ชม ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สวยงาม ถือได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษ มีนักท่องเที่ยว นักแสวงบุญ เดินทางมาบ่ขาดสาย ถ้าหากว่าท่านมีเวลา ก็ลองแวะมาเบิ่ง มาชม มาอธิษฐานขอพร ณ ที่วัดไตรสามัคคี บ้านป่าเดิดน้อย ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ